สวัสดีครับพี่เอิร์ธครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ
สวัสดีครับอัง
สวัสดีครับ
ครับอัปเดตเลยครับ PTG กับปูนซีเมนต์ไทยครับผมครับ
โอเค ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมไล่จาก PTG ไปแล้วก็ SCC นะครับ PTG เป็น Preview เรามอง positive นะครับกำไรคาดอยู่ประมาณ
อืม
422 ล้าน น่าจะเป็น peak ของปีนะครับโตได้ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
year on year 64% Q on Q ตัวหนุนหลักคือธุรกิจน้ำมันนะครับสถานีบริการเนี่ยเขาเจาะ ตลาดได้ต่อเนื่องก็คือพูดง่ายๆคือแย่งส่วนแบ่งจากตลาดขึ้นมาตอนนี้ 22%แล้วจากปีที่แล้วอยู่ประมาณสัก10 ปลายๆนะครับ ตรงนี้ทำให้ปริมาณขายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในสภาวะที่ภาครัฐได้ผ่อนคลายการคุมราคาดีเซลก็คือเพิ่มจาก 30 บาทขึ้นมาเป็น 33 บาทเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์ในช่วงนั้นด้วยนะครับทำให้ค่าการตลาดฟื้นทั้ง year year QQ แล้วก็ 2 ปัจจัยนี้ก็เป็นตัวหนุนหลัก ของกำไรที่ฟื้นขึ้น year year QQ ในไตรมาสที่2นะครับ ไตรมาสที่ 3 เรามองว่ากำไรเนี่ยยังเป็นภาพฟื้น year on year อยู่นะครับแต่ถ้ามองกัน Q on Q อาจจะซอฟต์ลงมาหน่อยเพราะว่าไตรมาส 3 เป็นหน้าฝน นะครับการขับขี่อาจจะน้อยลงปริมาณขายน้ำมันเรามองว่าจากประมาณ 1,700 ล้าน ลิตรในไตรมาส 2 อาจจะเหลือประมาณ 1,600 นะครับก็จะทำให้กำไรเนี่ยมัน soft ลงไปนะครับแต่จริงๆเราว่ามองว่ามันไม่ได้น่ากังวลอะไรมันเป็น seasonal นะครับ สิ่งที่จะเป็นตัวกังวลของ PTG จะเป็นประเด็นหลักประเด็นเดียวเลยก็คือเรื่องของ regulatory risk อันนี้ไม่ใช่แค่ของ PTG ก็พูดง่ายๆคือทั้งกลุ่มสถานีบริการแล้วอาจจะเชื่อมไปถึงโรงกลั่นด้วยนะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่าข่าวเนี่ยมันจะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆแหละว่า ภาครัฐพยายามจะปรับโครงสร้างราคาน้ำมันใหม่ นะครับเพื่อให้ราคาน้ำมันประเทศอยู่ในระดับเหมาะสมนะครับพยายามจะพูดติดเรื่องของภาคการตลาดรวมของประเทศไม่เกิน2บาท นะครับแล้วก็อาจจะปรับเรื่องของภาษีนะครับให้เก็บให้เหมาะสมกว่านี้นะครับเพื่อให้ลดภาระกองทุนเชื้อเพลิงแล้วก็ลดภาระการบริโภคของประเทศนะฮะก็ตรงนี้เองเนี่ยอาจจะกดดันในเรื่องของความกังวลว่าตลาดอาจจะคาดว่าเดี๋ยวค่าการตลาดจะถูกแทรกแซงไหมนะครับ จะมีแรงกดดันต่อค่าการตลาดของ PTG รวมถึงกลุ่มสถานีบริการไหมแล้วสุดท้ายถ้าเกิดสถานีบริการอยู่ไม่ได้การใช้น้ำมัน ไม่ก็คือไม่ซื้อน้ำมันมาขาย การกลั่นของประเทศจะลดลงไหมจะกระทบกลุ่มโรงกลั่นไหมตรงนี้อาจจะเป็น sentiment ลบ นะครับที่ยังคอยกดดันกลุ่มสถานีบริการอยู่ถึงแม้ว่ากำไรจะ perform นะครับแล้วก็จะเห็นว่าแย่งส่วนแบ่งตลาดได้อัตรากำไรฟื้นเนี่ยแต่ว่าพอมันมี regulatory risk อยู่อะไรอาจจะทำให้การเล่นลำบากนิดนึงนะครับตรงนี้เรายังขอให้ภาพไว้ก่อนว่าให้รอนะครับกฎหมายชัดเจนเลยเราค่อยมา trading กลุ่มสถานีบริการนะครับเพราะถ้า worst case ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับอันนี้ก็สำหรับ action สำหรับ PTG นะครับคงคำแนะนำ trading buy ที่ 10 บาท 10 นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ปูนใหญ่
ครับผม ก็
นะครับ
สั้นๆนิดหนึ่ง
เอาโทษทีครับ
ก็สรุป PTG เนี่ย
ครับ
earning momentum เนี่ยดีเนาะนะครับแล้วก็
ครับ
รายได้ส่วนแบ่งจากตัว น้ำมันก็เร่งขึ้นมานะครับ แต่ว่าในภาพรวมเองอ่ะมันอาจจะโดนปกคลุมด้วยเรื่องตัวความเสี่ยงด้านนโยบายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่ากลยุทธ์ควรทำยังไงกับ PTG ก็เก็งกำไร ครับคือถ้าตลาดมองในเรื่องตัว policy risk เนี่ยนะครับมัน price in เข้ามาระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าเล่นกับตัว earning momentum เนี่ยหุ้นก็จะมีรอบการดีดตัวนะก็ดู8.30 บาท 8.50 บาทนะครับเป็น trading นะสำหรับคนที่จะเล่นนะครับเพราะ earning ดีนะครับ ส่วนจุดบริหารความเสี่ยงคือ7.90 บาทแล้วก็ถ้าหลุด77 stop loss นะครับถ้าหลุด77เนี่ยแสดงว่าตลาดให้น้ำหนักในเรื่องของตัวความเสี่ยงด้านนโยบายว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริงแล้วก็เข้มงวดนะครับแต่ในภาพรวมถ้าไม่ใช่ภาพนั้นเนี่ยหุ้นมันน่าจะมีรอบดีดตัวไปแถว8.50 บาทได้กับ earning momentum ที่ดีนะครับ